ตอนที่ 17 ศึกแห่งศักดิ์ศรี ภายในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาล เหยียนซูฉีค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นตามลำดับ แผลภายในของเขา แม้จะยังทำให้เคลื่อนไหวได้ลำบาก แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความคิดและสัญชาตญาณของเขา แม้ร่างกายจะอ่อนแอ แต่สมองของเขายังคงเฉียบแหลมเช่นเดิม นี่เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากการสืบสวนล่าสุด หลิวเจียหาว วางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะข้างเตียง เหยียนซูฉีหยิบมันขึ้นมาอ่าน สายตาของเขาจับจ้องไปยังรายละเอียดของเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับเหอเฉินกวง ดูเหมือนว่าเครือข่ายของมันจะกว้างขวางกว่าที่คิด เหยียนซูฉีเอ่ยขึ้นพลางพลิกหน้ากระดาษ เงินทุนหมุนเวียนจากหลายบัญชี มีการเคลื่อนย้ายเงินไปต่างประเทศตลอดเวลา นี่มันระบบฟอกเงินชัดๆ หลิวเจียหาวพยักหน้า ใช่ นี่เป็นหลักฐานที่เราสามารถใช้เล่นงานมันโดยตรง เหยียนซูฉีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น แต่ดูจากเส้นทางการเงิน เหอเฉินกวงกำลังเคลื่อนไหว นี่มันหมายความว่า หลิวเจียหาวถอนหายใจ มันกำลังเตรียมหนีออกนอกประเทศ เหยียนซูฉีเงยหน้าขึ้นมามองเขาทันที เราต้องหยุดมันก่อนที่มันจะออกไปได้ คืนวันนั้นหลิวเจียหาวและทีมตำรวจประชุมวางแผนกันอย่างเร่งด่วน ข้อมูลที่ได้รับระบุว่า เหอเฉินกวงกำลังจัดเตรียมเที่ยวบินลับเพื่อหลบหนีออกไปจากไต้หวัน เรามีเวลาน้อย จางเหวยพูดขึ้น สีหน้าของเขาตึงเครียด ถ้าปล่อยมันหนีไปได้ ทุกอย่างที่เราทำมาจะสูญเปล่า เรามาเลือกใช้ช่องทางไหน จางเหวยกล่าว แต่มันไม่ได้ใช้สนามบินหลัก แต่เราพบว่ามีเครื่องบินส่วนตัวที่ถูกเช่าแบบไม่ระบุชื่อ และกำลังเตรียมพร้อมออกจากสนามบินเล็กนอกเมือง หลิวเจียหาพยักหน้าก่อนจะหันไปหาเหยียนซูฉีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้ๆ หมอเหยียน คุณต้องอยู่ที่นี่ เขาพูดเสียงเข้ม นี่ไม่ใช่ภารกิจของคุณ คุณคิดว่าผมจะอยู่เฉยๆได้เหรอ เหยียนซูฉีสวนกลับทันควัน นี่คือคดีของผมด้วยเหมือนกัน หลิวเจียหาวจ้องหน้าเขานิ่ง คุณยังไม่หายดี แต่ผมยังใช้สมองได้ เหยียนซูฉีย้อน และตอนนี้พวกคุณต้องการทุกความได้เปรียบที่มี ผมอาจช่วยแกะข้อมูล หรือหาทางปิดจุดอ่อนบางอย่างของเฮอเฉินกวงได้ หลิวเจียหาวนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า ตกลง แต่คุณต้องอยู่ในเซฟเฮาส์เท่านั้น
ขณะเดียวกัน เหอเฉินกวงรู้ตัวแล้วว่าตำรวจไล่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาเดินไปเดินมาอย่างร้อนรนอยู่ในห้องพักส่วนตัวที่จะเตรียมไว้เป็นฐานลับ สายตาเหลือบมองไปที่นาฬิกา เครื่องบินจะพร้อมเมื่อไหร่ เขาถามลูกน้องที่ยืนตัวตรงอยู่ตรงหน้า อีก3 ชั่วโมงครับ เร็วที่สุดที่ทำได้คือเมื่อไหร่ ลูกน้องนิ่งไปก่อนจะตอบ อย่างเร็วสุดคืออีก1 ชั่วโมงครึ่ง เหอเฉินกวงขมวดคิ้วแน่น เร็วขึ้นอีกได้ไหม ถ้าฉันไม่ออกไปก่อนรุ่งสางเราทุกคนแย่แน่ ทีมของหลิวเจียหาวเคลื่อนตัวไปยังสนามบินลับ พวกเขาใช้เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อลอบเข้าไปโดยไม่ให้ถูกจับได้ ขณะเดียวกันเหยียนซู่ฉีทำงานอยู่ที่เซฟเฮาส์คอยเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของศัตรูผ่านระบบเฝ้าระวัง พวกมันกำลังเปลี่ยนแผน เหยียนซู่ฉีรายงานผ่านวิทยุ มีการขยับตารางบินเร็วขึ้นกว่ากำหนด พอจะบอกได้ไหมว่าพวกมันจะออกเมื่อไร ถ้าคำนวณจากการเร่งเตรียมการ พวกมันจะออกในอีก1 ชั่วโมง เราต้องเร่งมือ หลิวเจียหาวออกคำสั่ง ให้ทุกคนเตรียมพร้อม ในขณะที่ทีมตำรวจเริ่มเคลื่อนที่เข้าประชิดสนามบิน เครือข่ายของเหอฉันกวง ก็เริ่มตื่นตัวเช่นกัน การปะทะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์กลับพลิกผันอย่างรุนแรง เหยียนซู่ฉีถูกกลุ่มชายชุดดำบุกเข้ามาในเซฟเฮาส์โดยไม่คาดคิด เขาถูกจับตัวไปโดยไม่มีโอกาสได้ขัดขืน ภายในโกดัง ลับ เหอเฉินกวงยืนอยู่ตรงกลางห้องกว้าง โดยมีหมอเหยียนถูกจับมัดไว้ที่เก้าอี้เบื้องหน้า ที่มุมปากของเขามีเลือดซึมหลังจากโดนเล่นงานเพื่อให้สงบลง ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมง เหยียนซู่ฉียังคงทำงานอยู่ในเซฟเฮาส์ติดตามความเคลื่อนไหวของเหอเฉินกวงผ่านระบบเฝ้าระวัง โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าถูกจับตาจากฝั่งตรงข้ามเช่นกัน ทันทีที่ไฟในห้องกระพริบวูบ เขาก็รู้ตัวทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยเสียงกระแทกของประตู และเงาทะเมินของกลุ่มชายชุดดำที่พุ่งเข้ามาควบคุมตัวเขา แต่ครั้งนี้หลิวเจียหาวรอบคอบกว่าเดิม เขาเป็นคนแอบติด GPS ไว้ที่ตัวหมอเหยียน และลิงก์สัญญาณเข้ากับโทรศัพท์ส่วนตัวของเขาเอง หลังจากเหตุการณ์เฉียดตายครั้งก่อน เหยียนซูฉีรู้ดีว่าการขัดขืนไปก็ไม่ประโยชน์ ครั้งนี้เขาเลือกใช้วิธีสงบสติอารมณ์ ไม่แสดงท่าทีต่อต้านเพื่อรอจังหวะเหมาะสม
จางเหวินเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติบนหน้าจอมอนิเตอร์เฝ้าระวัง ผู้กำกับสัญญาณ GPS ของหมอเหยียนเคลื่อนออกจากเซฟเฮาส์โดยไม่มีแจ้งเตือน ตอนนี้อยู่ที่พิกัดใหม่ โกดังร้างทางทิศตะวันตกของเมือง หลิวเจียหาวที่กำลังตรวจสอบแผนปฏิบัติการเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาของเขาวาวโรจน์ติดกับเร็วมาก พวกมันเอาตัวเขาไปแล้ว และก็เป็นไปตามแผน มีแค่คนวงในเท่านั้นที่รู้ว่าเขาเอาหมอเหยียนไปซ้อนไว้ที่ไหน แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีหนอนในกระทรวง หลิวเจียหาวกำหมัดแน่นไม่ได้ยินรายงาน จากนี่ไปเซฟเฮาส์ใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่เกิน 20 นาทีครับ ถ้ารถไม่ติด ดี งั้นเคลียร์ถนน เราก็ไปให้ถึงก่อน 20 นาที เสียงสัญญาณไซเรนดังครึ่งสนั่นหวั่นไหว ถนนทั้งสายถูกปิดกั้นเพื่อเปิดทางให้กับขบวนรถตำรวจของหลิวเจียหาวที่พุ่งไปด้วยความเร็วเต็มกำลัง เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนด้านบนส่งภาพกลับมาที่กองบัญชาการอย่างต่อเนื่อง รักษาตำแหน่ง ห้ามมีสิ่งกีดขวาง หลิวเจียหาวออกคำสั่งเสียงดังผ่านวิทยุสื่อสาร
ขณะเดียวกัน ตำรวจจราจรที่ได้รับคำสั่งฉุกเฉิน ต่างเร่งมือปิดจุดแยกทุกจุดที่เป็นเส้นทางการจราจร เพื่อเปิดทางให้ขบวนของหลิวเจียหาววิ่งได้เต็มที่ ปฏิบัติการครั้งนี้ต้องไม่มีความล่าช้า เพราะทุกวินาทีหมายถึงชีวิตของหมอเหยียน เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นหน้าทางเข้าโกดัง ก่อนที่ประตูจะถูกถีบกระแทกเปิดออกอย่างแรง หลิวเจียหาวพุ่งเข้ามาท่ามกลางหมอกควันจากระเบิดแฟลช มือของเขากำปืนแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยโทสะและแรงกดดันมหาศาลที่พร้อมจะฉีกทุกอย่างที่ขวางหน้า เสียงปืนดังขึ้นทันทีเมื่อทีมตำรวจของเขาเริ่มเปิดฉากยิงสวน พวกของเหอเฉินกวงกระจายกำลังเข้าประจำตำแหน่ง ยิงโต้ตอบอย่างไม่ลดละ เปลวไฟจากกระสุนสว่างว่าเป็นจังหวะกลางโกดังที่มืดสลัว ร่างของชายฉกรรจ์ล้มลงทีละคน แต่การปะทะยังไม่จบลงง่ายๆ หัวหน้า ระวังหน่อย เสียงจางเหวินตะโกนผ่านวิทยุสื่อสาร เมื่อเห็นหลิวเจียหาวกระโจนฝ่ากระสุน เหมือนกับคนที่ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นคนไม่ใช่หุ่นยนต์ คุณไม่ใช่หุ่นออปติมัสไพรม์นะเว้ย แต่หลิวเจียหาวไม่สนใจ เขากำลังพุ่งตรงไปที่เป้าหมาย ร่างของเขาผ่านช่องทางแคบๆ ฝ่ากระสุนที่เฉียดไปมาโดยแทบไม่หยุดชะงัก ในขณะที่ลูกน้องของเขาตะโกนไล่หลังด้วยความตื่นตระหนก
ตัดกำลังมัน ปิดทางหนีของพวกมันไว้ เสียงคำสั่งของหลิวเจียหาวดังผ่านวิทยุ ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวไปทางด้านหลังโกดัง ที่ซึ่งเหอเฉินกวงยืนรออยู่พร้อมกับหมอเหยียนที่ถูกจับมัดอยู่กับเก้าอี้ เหอเฉินกวงยิ้มเยาะ ขยับปืนในมือขึ้นเล็งไปที่ขมับของเหยียนซูฉี ถ้าขยับอีกก้าวเดียว กูยิงมันแน่ หลิวเจียหาวหยุดกึก ดวงตาของเขาไล่ประเมินสถานการณ์ ทุกเสี้ยววินาทีในตอนนี้มีค่ามากกว่าทองคำ กระสุนยังคงดังต่อเนื่องจากด้านหลัง พวกตำรวจของเขากำลังได้เปรียบ แต่เขาไม่มีเวลาสนใจเรื่องนั้น มึงไม่มีทางหนีไปได้ หลิวเจียหาเอ่ยเสียงเย็น ปล่อยหมอเหยียนซะ แล้วกูจะให้โอกาสมึง เหอเฉินกวงหัวเราะในลำคอ โอกาสเหรอ ใครขอ เหอเฉินกวงยกปืนเล็งกระสุนหลิวเจียหาวกระโจนเข้าไปอย่างไม่คิดชีวิต เขาพลิกตัวหลบวินาทีสุดท้าย นายตำรวจหนุ่มยิงสวนเข้าไป กระสุนทะลุไหล่ของเหอเฉินกวงจนมันร้องลั่น แต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกัน กระสุนอีกนัดก็พุ่งตรงเข้าหาตัวเขา ความเจ็บปวดแล่นแปลบเข้ากลางสีข้าง เลือดสีแดงฉานซึมออกจากเสื้อของหลิวเจียหาว แต่เขายังกัดฟันพุ่งเข้าหาเหอเฉินกวงก่อนที่มันจะลั่นไกซ้ำ ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เขาฟาดด้ามปืนเข้ากับข้อมือของอีกฝ่าย ปลดอาวุธของมันจนปืนหลุดกระเด็น หมอเหยียน เสียงของเขาดังลอดผ่านความเจ็บปวด ขณะที่เขารีบฉีกเชือกที่มัดอีกฝ่ายไว้ แต่ร่างของเขาก็เริ่มงนเงน ความร้อนของกระสุนที่ฝังอยู่ในร่างกายของเขาทำให้เขาเสียเลือดมากกว่าที่คิด เสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นทั่วโกดัง กองกำลังเสริมพุ่งเข้ามาควบคุมสถานการณ์ เหอเฉินกวงถูกจับกุม พวกที่เหลือยอมจำนน แต่สิ่งเดียวที่เหยียนซูฉีสนใจคือเลือดที่ไหลออกจากตัวหลิวเจียหาวไม่หยุด ขณะที่เขากดมือแน่นเป็นแผลที่พยายามห้ามเลือด แต่หลิวเจียหาวเพียงแค่ยกมือขึ้นแตะใบของเขาเบาๆ ขอโทษที่ แล้วสติของเขาก็ดับวูบลงทันที